ก็ช่างหัวมันไง แต่เรามีที่ไง เนี่ยขี้คุยเนี่ยอันนี้ขี้คุยแหละ
แปลว่าถ้ามันเคยรู้จักแล้วมันจะรู้เลยว่าถ้าสมมติมันจะตายปุ๊บมันจะวิ่งไปหาตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่มันจะต้องรู้
ทันที
ทันที
แหละบ้านมันอยู่ไหนไง
คือมันเหมือนกับที่ปลอดภัย
บ้านมันอยู่ไหน
เออใช่ใช่
สำหรับมันแล้วใช่ไหมคะ
ถูก
ใช่นั่นแหละมันรู้บ้านของมัน
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราทำฝึกไว้บ่อยๆถามว่าเราจะต้องไปคลุกก็เหมือนที่พี่ตุ้มไปต้องคลุกกับมันหรือเปล่าล่ะมันไม่คลุกไง
ไม่คลุกไง
ถ้าเกิดเราฝึกเอาไว้ไงมันต้องทรงเอาไว้อย่างเงี้ย
มันก็ปล่อย
เพราะเราเห็นแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นแล้วนะ พระพุทธเจ้าก็เหมือนกันพระองค์ทรมานไหมไม่เหมือนกันแล้วเมื่อไหร่ไอ ชีวกกมารภัจจะมา ตอนที่ห่อเลือดเห็นไหม
เออ
ตอนที่เท้าห่อพระโลหิตอ่ะ
ที่ใส่ยาไว้แล้วมันต้องเก็บ
โดน
แล้วประตูเมืองที่เขาปิดนะวันนั้นถ้าเราจำไม่ผิดที่ได้ยินที่ท่านพูดนะ
แล้วไง
ใช้ช้างนะช้างลากประตูเมืองปิดสมัยนั้น
เพราะมันปิดเวลาแล้วปิดประตูเมืองแล้วของเข้าไปไม่ทัน
ก็เหมือนที่เราเคยเห็นที่เราไปเที่ยวตามอะไรเมืองเก่าเห็นไหมประตูมันจะบานใหญ่มาก
ใช่
มันต้องได้ใช้ช้าง เห็นไหมเพราะมันค่ำแล้วทีนี้ปวดไงทีนี้ โอ้ย เมื่อไหร่ชีวกจะมา
อืม
เมื่อไหร่ชีวกจะมา มันทรมานไงถามว่าพระองค์ทรมานไหมเขาก็ทรมานไง
ทรมาน
ประมาณเนาะ
ถ้าไม่ทรมานถามหาหมอไหม
ไม่ถาม
มันก็ต้องไม่ถามอยู่แล้วนะ แต่นี่มันก็เจ็บก็แสบไงเหมือนกันไง แต่ไอ้ตรงที่พระองค์เห็นนั่นน่ะ หรือตรงที่พระองค์ชงทรงเอาไว้อยู่ตอนนั้น มันก็อยู่อย่างนั้นไงแต่ไอ้ตรงนี้มันก็ต้องรับไง เพราะมันเป็นอะไรอันเนี้ย
เป็นขันค่ะ
ขันมันก็ต้องมีหน้าที่ของมันไง ร่างกายแต่ละส่วนเนี้ย นะ อย่าง บาดมันก็ต้องเจ็บถูกไหมตีมันก็ต้องเจ็บถูกไหม ปวดฉี่มันก็ต้องฉี่ให้มันอ่ะถ้าไม่ฉี่ไปไงอดเอาไว้ทรมานไหม ถามเรานี่เห็นไหม มันก็ทรมานไง แต่เราไม่รู้ทันมันเห็นไหมผลสุดท้ายก็ไปจัดรวมเป็นความอยากหมดไม่ได้อีกเห็นไหม มันต้องแยกแยะดิ แต่ไอเวลาที่มัน อย่างราคะเนี่ยมันอยากทำไมอ่ะมันอยากได้ยังไงอย่างเงี้ย ถามว่ามันเป็นหน้าที่ของอะไรของอะไรของอวัยวะไหม ไอ้ตรงเนี้ยไม่เลย
ไม่ใช่
มันเป็นเรื่องของมัน เข้าใจไหม
มันเป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องของราคะ
มันเป็นเรื่องของมันที่มันจะต้องทำท่ากึ่งอย่างนี้
อืม
มันเป็นธรรมชาติของมัน
มันเป็นธรรมชาติของมัน ไอ้ตัวเนี้ย แต่ ไอ้ภายในนู้น ที่ปฏิภาคเอง
อืม ไปคิดว่ามันต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมา
ใช่
คือการปรุงแต่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงร่างกายเลย
ปรุงแต่ง มันเป็นหน้าที่ของมันร่างกายของมันเป็นของมันเอง
ร่างกายมันเป็นธรรมชาติแต่ว่าถามว่าจิตตัวนี้มันปรุงแต่ง
จิตมันไปปรุงให้
ว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้
แล้วไม่ต้องไปถามเลยไอ้กิเลสตัวไหนทรมานที่สุดเลวร้ายแรงที่สุด
อ่า
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้แหละ
ปุ๊บขึ้นมารู้เลย มีความอยากพร้อมกำหนัดทันที เห็นไหม เนี่ยคือไอ้ตัวการ และเขาบอกกันทุกวันนี้นะไอ้พวกที่กำลังทำสมาธิใหม่ๆอยู่เนี่ย เพ่งอสุภะนะมันจะได้ทำลายอวิชชาคือราคะว่ะ
อยาก
เพ่งอสุภะให้มากๆจะได้ทำลายราคะโอ้ยบทมันจะแข็งกันนะมันก็แข็งมันดูอยู่นั่นนะ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลย
ต่อให้เห็นเป็นหนอนขึ้นมาเยอะแยะก็ไม่เกี่ยว
โอ้ยไม่เกี่ยวอาจารย์บอกเลยมันไม่เกี่ยวไง เพราะมันเป็นหน้าที่ของมันที่มันจะแข็ง ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ใจมันนูนมันอยากหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าไม่ห้ามไง ไม่ห้ามอะไร ไม่ห้ามตรงที่มีรู แม้แต่เมล็ดงาหนึ่ง ศพ อย่างนี้ศพสัตว์อย่างนี้ เห็นไหมพระ ใช้หัวไง เอาศพมาให้เรานะเราจะเอาพิจารณาอสุภะ แต่ที่ไหนได้เขาไปเห็นมันกำลังทำศพอยู่นั่น
อืม
บ้า
จิตข้างในมันมีความอยาก
มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยกับมันจะต้องไปขี้เดียดขี้เดอะไรไหมโอ้ยมันบ้ากำหนัดไงตรงนี้เห็นไหมล่ะ ไม่ได้เกี่ยว แต่มันเป็นเรื่องของร่างกายที่มันจะต้องเป็นกระดือนะ อันเนี้ย แต่ไอ้ใจนั่นนะ มันไม่ละไอ้ธรรมดากับร่างกายเข้าใจ ไอ้เราก็เป็นอย่างนี้ไงมาก่อน ก็รู้ไงพอมันปึ๊บขึ้นมาโอ๊ยทันทีไงก็รู้จักไงเพราะเรารู้จักมันไง แต่ทีนี้มันไม่พอไง ทำไงได้วะกูก็ต้องบวชอ่ะ เห็นไหม พอบวชมาแล้วมันเขาเรียกว่ามันอยู่ในกรอบ ทำอะไรก็ไม่ได้ ทำได้ไหมทำได้ ถ้ามึงไม่กลัวบาปทำเด็ก มันก็จะขานกันทันทีไงนี่ใจนี่ แต่ถ้ามันไม่กลัวบาปอ่ะก็ทำไง เนี่ย แล้วมึงบวชทำไมอ้าวกูไม่ได้เชื่อบาปเชื่อกรรมนี่กูบวชอาศัยผ้าเหลือง ไอ้อยู่กินธรรมดาเหมือนกับชาวบ้านเขาเฉยๆนี่ไปอย่างนั้นก็ได้ไง แต่เรามันไม่ใช่ ก็บอกแล้ว เพราะเราบวชหาอัตหาธรรมนี่ แต่ถามว่าทุกอย่างของเรามีได้ไหมมีได้หมดเพลินได้หมดดีใจได้หมดเสียใจได้หมดเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหม บางทีมันก็ขี้คุยอะไรเห็นไหมมันขี้คุยฝั่ง มันก็เป็นอย่างนี้ อ่ะอะไรอีกสงสัย
ผมมีความรู้สึกพอดีวันนี้กินยาไปเลยง่วงๆกินยาไป2-3 เม็ดนี่ยาหมอมา
เหรอ อืม
คือมันมีความรู้สึกไอ้จิตเนี่ยมันห่วง
อืม
มันไม่ปล่อยง่ายๆเลย
อืม
คือมันรู้ว่ามันไม่ใช่แหละไม่ใช่เรากายกับใจนะมันก็ไม่ใช่
อ่าฮะ
แต่มันมีอะไรไม่รู้มันเหมือนกับห่วงแล้วมันไม่ยอมปล่อยอะไรง่ายๆไม่รู้มันเป็นยังไงตรงนี้ก็บอกไม่ถูกว่ามันเป็นอะไร
อืม
เอ้ย เมื่อผมถามเมื่อกี้ ที่อาหารเนี่ยจิตก็คือจิตมันก็เกิดดับใช่ไหม จิตมันก็เกิดดับมันก็ไม่เที่ยงแสดงมันเกิดดับได้
ใช่
กายมันก็ไม่เที่ยงหมด
ใช่
และผมกำลังสงสัยว่าสติก็ไม่เที่ยงด้วยไง
อ่า
เพราะสติมัน
บางทีมันทันบางทีมันไม่ทัน
บางทีมันช้าด้วยผม
อ่า
บางทีมันช้าด้วยแต่คือรู้นะเอาโอเคแต่พอรู้ปั๊บมันเหมือนกับมันติดเชื้อแล้วอ่ะมันต้องใช้เวลานานไปนิดหนึ่งอ่ะ
อ่า ไปแกะทีนี้
กว่าที่มันจะหาย
อ่า
กว่าที่มันจะมาอยู่กับ ปัจจุบันอะไรได้
อืม
เนี่ยมันไม่รู้มีตัวอะไรผมบอกไม่ถูกไงนะ มันเหมือนกับ บางทีเหมือนจะปล่อยแต่ไม่ใช่ เอ๊ะมันยังเว้ย มันเหมือนเหนียวจังเลย
อืม
มันธรรมดา
ไม่รู้ยังไงบอกมันอาการเป็นอย่างเงี้ยบอกไม่ถูก
เออ มันเป็นธรรมดาเนาะมันก็อย่างนี้แหละแต่ถามว่าก็ต้องเพิ่มให้มากขึ้น คือกว่าจะได้ตัดมันได้มันก็ไม่ใช่ยอมๆง่าย
แต่ตั้งแต่วันนั้นที่อาจารย์บอกสติช้าผมมันดูตัวเองว่าช้าช้าช้าจริงแล้วพยายาม
อืม
ให้มันเร็วแล้วทำไงคิดก็ทำไงให้มันเร็วงั้นมันต้องรู้ทันมันบ่อยๆรู้ทันมันอย่าให้มันปรุงแต่งใช่ไหมมันก็บางทีมันเริ่มจะปรุงก็รู้บางทีมันไม่ทันปรุงก็รู้บางทีปรุงไปแล้วก็เพิ่งรู้
ๆใช่ ใช่
อืม
เออเออ
หลายๆอย่างเนี้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
เรายังช้าขนาดรู้ว่าเร็วยังช้ามากเลยมีความรู้สึกว่าสติเนี่ย
อ่า
มันเร็วเหมือนอาจารย์ว่ามันใช้ฟ้าแลบจริงเพราะมันคิดตลอดคิดเรื่องนี้คิดเรื่องนี้กายเรื่องนี้คิดเรื่องนี้หู
อ่า ใช่
มาแต่ว่าเราธรรมดากับชีวิตประจำวันเราไม่ได้คิดมันเราไม่ได้นึกมันแล้วมันไปปรุงเรียบร้อยแล้วฝังเรียบร้อยแล้วเป็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว
ใช่
เอ๊ะพอสติมันจะไปตัดตัวสัญญามันก็คิดอีกแล้วทีเนี้ยจะไปตัดตัวไหนวะเนี่ยมันเยอะไปหมด <laughs> เอาไม่เป็นไรไม่ต้องไปสนใจมัน คิดอะไรมันก็ปึ๊กปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ยแต่บางทีมันไม่ปึ๊กแต่เหมือนที่เราคิดไง มันจะไปลักษณะเอาฆ่าไปแล้วเอาโอเค
อืม
แต่ว่าทำใจได้นะคือทุกอย่างทำใจได้ตรงนี้ทำใจได้หมดแต่ว่า มันบางอย่างก็ไม่ทันจริงๆยอมรับว่าไม่ทัน
คือบางทีไปติดกับมันก่อนแล้วแล้วถึงจะว่ามันจะย้อนกลับมาพิจารณาถึงจะทันมันแต่ว่าก็โดนมันกินแล้วอ่ะพูดง่ายเออ
ใช่ อ่า โดนแล้วโดนมันทุบหัวแล้ว เลือดอาบแล้ว
<laughs> นั่งมึนนั่งมึนไปก่อนแล้วว่าเลือดออกแล้วไงอ่า
นั่งมือแล้วรู้เลยโอ้ เสียท่ามาอีกแล้ว
มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เนี่ยเสียท่ามันอีกแล้วเนี่ย
แต่ถามว่าก็ยังดีอยู่ที่ยังรู้ว่าอ๋อกูเสียท่าไปแล้วแต่ถามว่ามันต้องเร็วขึ้นนะ
อืม ใช่ใช่
เอาตรงนี้อ๋อเมื่อกี้กูช้าไปใช่ไหมต้องเร็วขึ้นเร็วขึ้น ทำยังไงกลยุทธ์นี้มันอยู่ที่ตัวเราใช้
เนี่ยตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยผมพยายามทำตรงนี้อยู่ถ้าทำตรงนี้มันเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะมีปัญหามาเยอะแต่ถ้าผมยังพยายามให้มันเร็วให้มันเร็วเร็วคือเส้นทางที่อาจารย์บอกเอาอย่างเงี้ยแต่ต้องการให้มันเร็วขึ้นแล้วมันจะผลจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่มันน่าจะดีขึ้นนะเนี่ยมันก็ดีขึ้น
เราต้องใช้ นั่นแหละนั่นแหละ อ่า ใช่ มันก็ดีขึ้นใช่ถ้าเร็วขึ้นมันดีขึ้นแน่นอน
แต่ว่า มันรู้แล้วแหละว่าตรงเนี้ยมันต้องเร็วแต่ตอนเนี้ย มันเหมือนกับแต่ก่อนมันเหมือนไม่รู้อ่ะมันไม่รู้มากกว่า
มันไม่รู้เลยใช่
ว่าอ๋อมันต้องรู้ซะก่อนนะตัดซะก่อนนะอย่าไปพึ่งน้ำมันถึงเนี้ย
อืม
อันนี้ก็รู้แล้วแต่บางทีมันรู้ไม่ทันอีก คือรู้แล้วไม่ทันมันอีกตอนแรกไม่รู้ตอนนี้รู้แล้วไม่ทันมันอีกทันบ้างไม่ทันบ้างอะไรเงี้ย
อืม
คือผมจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแต่ก็ ให้มันพยายามให้เร็วอยู่ <laughs> ก็คือพยายามให้มันเร็วอยู่แต่วิเคราะห์เยอะอย่างที่ว่าเลยผมไม่ค่อยยอม
อืม
จิตผมมันจะไม่เชื่อผมเลยถ้าเกิดมันให้มันชัดลงไปเลยว่าโอเคนะ
ใช่
ถ้าสร้างวัดแล้วไม่พังนะอะไรเงี้ย
อ่า
มุงหลังคาก็เอ้ยข้างล่างฐานดีอ่ะมันจะคิดม่วงมันอ่ะมันเป็นจริตไง
ใช่มันเป็น
ผมก็เลย
ฝึกมาอย่างนั้น
ก็ต้องปล่อยไปตามที่มันคิดอะไรแต่ว่า
ใช่
จะช้าจะเร็วผมไม่รู้นะแต่ว่าก็พยายามใช้สติเนี่ยให้มันเร็ว ก็รู้แล้วแหละตอนนี้ว่าถ้าวันพูดปุ๊บผม ถ้าเรารู้อย่างอื่นมันก็น่าจะทำนองเดียวกัน
ก็เหมือนกับหม้อไง
ใช่ไหม
เออ
แต่ว่าผมเนี่ยมันไม่ธรรมดา
แล้วเรารู้เรื่องหม้อแล้วเราต้องไปเอาหม้อนี้มันใช้ผัดได้ไหมต้มได้ไหมแกงได้ไหม
ต้องมาทดลองอีกเห
เออ
เออเราจะต้องไปทำไมอ่ะหม้อก็คือหม้อเนาะเออมัน
รอ
<laughs>